โอ้ไข่เบคอนโคตรน่ากินเลยเดี๋ยวเราทอดไข่ด้วยดีกว่าเป็นอาหารเช้าของเรา
เออ โชว์โชว์โชว์
เออมีมีอะไรพี่
โทรศัพท์มา
ใครโทรมา
นั่นสิใครโทรมา
เอ่อฮัลโหลครับ
เออสวัสดีนี่ด็อกเตอร์เองนะ
อ้าวดรเนวันนี้มีอะไรครับผม
ว่าอยากให้มาที่เอ่อแลบเลยนะ
เออโอเคครับผมเออมันมีวันนี้มีทดลองอะไรอีกอะ
อุ้ยลองมาดูก่อน
โอเคครับผมไปพี่กุลเราไปแลบดรเนกันโอเคครับผมเดี๋ยวกำลังไปนะครับ
เราจะไปเราต้องเอานี่ไปด้วย
พี่เอามาทำไมอีกเนี่ยเออไปไกลๆไอ้ชิว
เอาเอาไม่คิดถึงแล้วเหรอ
มันไม่คิดถึงละไปพี่อ่า
ไปไปไป
เราไปแลบดรเนดีกว่า
ขอไปนอนก่อนไม่ได้เหรอเราขอไปพี่ขอไปนอนไม่ได้
ไม่ไม่ได้พี่ดรเนเรียกเราเลยนะ
เออไปก็ได้พี่ขอไปนอนขอไปนอนดูตรงนั้นแล้วกัน
ไปพี่งั้นเราขับรถไปดีกว่า
มาอยู่ตรงข้ามนี่เองเราจะขับไปทำไมอ่ะ
เออนั่นดิไป
นั่นสิ
อ่า
ไปไป
ดรเนเปิดประตูหน่อยครับฮัลโหล
โอ้กดกระดิ่งทีเดินเข้าบ้านเลยมีใครอยู่ไหมเขาอยู่ไหมเนี่ย
นั่นใคร
ไหน
คนนั้นใครไม่รู้ช่างมันน่าจะแฟนเขามั้ง
น่าจะใช่
อ๋อสวัสดีครับคุณดรเน
เออ ปิดด้วยปิดด้วย
สวัสดีเฮ้ยเห็นหุ่นยนต์ด้านบนบ้านผมเปล่า
อันนั้นหุ่นยนต์เหรอ
ไอ้หุ่นยนต์เหรอ
ใช่ใช่
อ้าวผมก็นึกว่าแฟนคุณผมนึกว่าคุณมีแฟนแล้วซะอีก
นั่นสิ
อืมหาไม่ได้
อ่าวันนี้เรียกผมมามีอะไรอ่ะ
เนี่ยเห็นเจ้าสิ่งนี้ไหม
คืออะไรอ่ะ
มันสามารถเปลี่ยนแมวให้กลายเป็นจิ้งจกได้
ฮะแล้ววันนี้จะเปลี่ยนผมให้เป็นจิ้งจก
ไหนแมว
ไม่ไม่ไม่ผมอยากลองก็คือมันสามารถเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ผมเลยอยากรู้ว่าเออถ้าเราใส่เซลล์แบบดึกดำบรรพ์เข้าไปมันจะเป็นยังไงอ่ะพอดีผมเพิ่งได้เซลล์ทดลองมาใหม่อยากให้ลองทดลองหน่อยได้เปล่า
เฮ้ย เฮ้ยผมสนใจ ได้ได้ได้เลยผมอยากแบบอยากเป็นอ่ากิ้งกาโอเคนั้นเดี๋ยวผมเข้าไปรอละ
ผมขอนอนรอตรงนี้ผมอยากนอนอ่ะนั่งรอนอนรอตรงนี้กัน
เครื่องนี้มันใช้ยังไงวะ
เอาเลย อ่ะอ้าวผมผมผมจะตายไหมเนี่ย
เอ้า
ไม่นะพี่กุล
เราคงได้เจอกัน
เออพี่ผมผมคิดถึงพี่มากนะเอ่อดรเนคุณทำอะไร
ชาติหน้านะ
เออเดี๋ยวผมต้องลองใส่เซลล์ก่อนนะ
ขอไปหาอะไรกินก่อนละกัน
ขั้นแรกลองใส่ลาวาไปก่อน
เฮ้ยผมจะกลายเป็นมนุษย์ไฟเหรอคุณ
หลังจากนั้นใส่ ใส่ขนหมาเข้าไป
พี่กุลเอาผมออก
แล้วก็
เอาแล้วเอาแล้ว
ไปทีผมยังไม่อยากเป็นหมาผมยังไม่อยากเป็นหมาผมออกไปที
เป็นหมาเลยพี่ได้เอาไปเลี้ยง
ก็หางงวงช้าง
จะได้เชื่องเชื่องหน่อย
แล้วก็ฟันกระต่าย
ผมจะกลายเป็นตัวอะไรเนี่ย
ตัวอะไรเนี่ยมันจะกลายเป็นตัวอะไรเนี่ย
ขนบีโธเฟน
ฮะคือตัวอะไรอีกเนี่ย
<laughs>
แล้วก็ใส่เซลล์ของชาวบ้านบางระจันเข้าไป
โอ้โห
<laughs> มีด้วยเหรอ
แล้วก็เนี่ยสิ่งเนี้ยมันคือเซลล์ที่ผมเพิ่งได้มาไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกันใส่เข้าไป
โอ้แย่แล้ว
โอ้ยเปิดเครื่องหน่อยครับเดี๋ยวผมเปิดให้ผมอยากผมอยากผมกด
เฮ้ยอย่าไปมั่วเครื่องเขาเดี๋ยวฟังขึ้นมาผมไม่มีตังค์จ่าย
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
โอเคแล้วก็ขอดูส่วนผสมหน่อยอืมโอเคละมาฉันจะกดแล้วนะ
อ่าผมไม่ตายแน่ใช่ไหม
ไม่ตายหรอก
โอเคผมจะเชื่อใจคุณ
ตัวอาจจะเป็นเหมือนเดอะฮักก็ได้
ผมจะเปิดเครื่องยังไงมันนับผมด้วยนะ
ได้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  สาม สองหนึ่งขอใส่ชุดเกราะก่อน
โอ้โอ้
เอาแล้วของผมอ่ะ
เบบี
เอาชิบหายผมไปลองมวยก็ได้หนีแล้วกูไม่อยู่แล้ว
เอาละนะ สามสองหนึ่งปึ๊บ
โอ้ยมันมีอะไรไม่รู้เต็มหมดเลยอ้า โอ้ยโอ้ยเออผมมาอยู่ที่นี่ได้ไงอ่ะ
ก็ก็นายหลับหลังจากที่การทดลองอ่ะรู้สึกว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างไหมเนี่ย
ผมว่าไม่นะผมแค่รู้สึกเหม็นๆตัวเองอะนิดหน่อยเอง สงสัยของคุณน่าจะล่มมั้ง
แล้ว อืมเป็นไปไม่ได้ต้องคงต้องกลับไปเช็คอีกทีหนึ่งก็วันนี้ก็ขอบคุณมากนะ
โอ้ผมเวียนหัวมากเลยเนี่ยตอนนี้ไปพี่กุลกลับบ้านกันพี่
ผมกลิ่นแรงมากเลย
แล้ว
อืม
ขอโทษทีพี่เดี๋ยวผมต้องไปอาบน้ำแล้วผมขอโทษ
โหหลับไปกี่ชั่วโมงหลับไม่ได้ดูไม่ได้ดูนาฬิกาเลยว่าหลับไปกี่ชั่วโมงเนี่ย
โอ้โหนี่เกือบมืดเลยนะพี่
ไปไปไปอาบน้ำไป
ผมไปอาบน้ำดีกว่า
หิวไหมหิวไหมนี่มีหมู
แป๊บนึงนะพี่กุลบ้านเราไม่มีห้องน้ำนี่ช่างเขายังไม่ได้มาเชื่อมเลย
ดรเนครับอยู่ห้องน้ำหน่อยครับ
เฮ้ยพี่บ้านเรายังไม่มีห้องน้ำเลยเออคุณดรเนผมยืมห้องน้ำบ้านคุณหน่อยได้ไหมอ่ะ
ดรเนครับ อยู่
อ้าวดรเนหาย
ดรเนในบ้านเนี่ยเอาไป
เออเมื่อกี้เขาผมเห็นเขายังอยู่เลยนะรอดรเนสวัสดีครับคุณหุ่นยนต์
ไปไหนละ
อืมว่าไง
เออผมมายืมห้องน้ำหน่อยได้ไหมอ่ะบ้านผมช่างเขายังไม่ได้มาทำท่อให้ผมเลยอ่ะ
บ้านผมมีห้องน้ำไหมเนี่ย
ชั้นบนไงผมจำได้โอเคนั่นเดี๋ยวผมขออาบน้ำก่อนนะครับน้ำไม่ไหล
หาหาเอาแล้วกัน
นั่นเดี๋ยวผมถุยน้ำลายใส่ไว้ได้ เฮ้ยน้ำเย็นสบายจังเลยพี่กุลไปพี่ผมหิวข้าวแล้วเราไปกินข้าวกันดีกว่า
เฮ้ย
อะอะไรพี่พี่ตกใจอะไร
อะไรติดข้างหลังอะอะไรติดข้างหลังอะ
อะไหนผมขอไปดูในกระจกหน่อยดีกว่า เออ ไหนอะไม่เห็นมีอะไรเลยพี่ผมมองไม่เห็นอะ
ดูดี
เอ้ย พี่ ทำไมผมมีหางอะ
ๆด็อกเตอร์นี้
ดรเนค
ด็อกเตอร์นี้เป็นุ
ณดรเน
ด็อกเตอร์นี้ด็อกเตอร์นี้หายอยู่อยู่ไหมเนี่ย
อ้าวพี่เออ
ว่าข้างล่างก็ไม่อยู่ <laughs> ข้างล่างก็ไม่อยู่
เอ้ยดรเน
ข้างล่างก็ไม่มีข้างล่างก็ไม่มี
ดรเน
ข้างล่างก็ไม่เจอไหนแล้วเนี่ย
ดรเน
มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ว่าไง
เกิดอะไรขึ้นกับผมไม่รู้อยู่ดีๆผมก็มีหางเนี่ย
โอ้ นายพร้อมที่จะเป็นจิ้งจกแล้ว
ฮะผมจะกลายเป็นจิ้งจก
เดี๋ยวอย่าบอกว่าจะเป็นจิ้งจกยักษ์
เมื่อกี้ผมไปซ่อมหุ่นยนต์มา เลยไม่อยู่
แล้วคุณดูดิผมมีหางเนี่ยแล้วถ้าผมเดินไปไหนมีคนกลัวผมขึ้นมาผมจะทำไงอะ
คอสเพลย์ไม่รู้จักเออ
ไม่เอาแล้วผมจะกลับมาตอนไหนเนี่ย
เออ
เขาจับห่างนี้เขาจับห่าง
น่าจะมีลิสต์ประมาณสองวันแหละคิดว่า
เฮ้ยอย่ามาจับ สองวันเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ระหว่างนั้นก็อยู่ในบ้านไปแล้วกัน
งำงำ งำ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 
ผมผมว่าต้องมีคนกลัวผมเยอะแน่เลย
นี่เอาไปกินเอาไปกิน
เออเออ เออเออมันไม่มีช่วยทำอะไรไม่ได้นะพี่กุลเอาผมไปขังที่ห้องพี่เผื่อผมอาละวาดกินพี่ขึ้นมา
อะไร ห้องไหนนะ
ไอห้องคอมผมอะ
ได้ได้ได้เราเอาเชือกมัดไว้ไหมไปไปหาซื้อเชือกกัน
เออไม่เอาพี่ผมอยากเดินไปมามั่ง พี่ขังผมไว้ในห้องคอมเลยนะ
เออดรนี่ไม่ได้ตามมาใช่ไหมเมื่อกี้เห็นเดินตามมา
เออผมผมจะขังตัวเองอยู่ในห้องนี้นะ
ไปไป มันไปหากุญแจล็อกกัน
โอ้โห
เอาแล้วคุณมาจากไหนเนี่ย
ดรเนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาล็อกแล้วมันเปิดจากข้างในได้อยู่ดีที่ว่าจะล็อกทำไมเนี่ย
เออคุณมาติดกล้องก่อนไหมเผื่อจะทำวิจัยอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ใช่ใช่
เดี๋ยว
คุณเอา
น่าสนใจ
คุณเอาโซ่มาทำไมเนี่ย คุณจะโซ่ทำไมเนี่ย
เฮ้ยปิดประตูคุณปิดประตูเดี๋ยวผมอาละวาดขึ้นมาจะทำไงอะ
โอ้โห
โอ้โห
คุณรวยมาจากไหนจะซื้อกล้องมาขนาดนี้
นั่นสิ
ผมมีอยู่ที่บ้านเยอะไงผมประดิษฐ์เองอ่ะ
เอ้ยคุณเก่งจังเลยโอ้
โอ้
อยู่แล้ว
พอแล้วมั้งคุณ
ล็อกขัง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 
คุณแต่ตอนเนี้ยผมรู้สึกแบบเหมือนมีอะไรอยู่อยู่ที่ตูดอะ
งั้นเดี๋ยวผมเอา
ก็มีจริงๆนะ
งั้นเดี๋ยวผมเอาหุ่นยนต์ตัวนี้หุ่นหุ่นยนต์ตัวเนี้ยมันเป็นอ่าเป็นกล้องรักษาความปลอดภัยของผมอีกตัวหนึ่งซึ่งสามารถส่งกระแสจิตเข้ามาในหัวผมได้เลยในทันที เอาง่ายก็คือถ้ามองคุณได้
โอ้
คำมองคุณ
โอ้เออ
ถึงมันจะหันไปอีกทางก็เถอะ
<laughs> คุณอ่านผิดทางวะน่ะ
เออสวัสดีครับหันมาทางผมหน่อยเออคุณอยู่ดีๆผมรู้สึกแบบปวดหัวช่วยผมด้วยเออ
โอ้ เฮ้ยหัวมันเริ่มกลายเป็นไดโนเสาร์แล้วมันเริ่มกลายเป็นจิ้งจกยักษ์
ฮะ ช่วยผมด้วยเรียกดรเนมาเร็วผมผมยังไม่อยากกลายเป็นตัวประหลาด
จิ้งจก ฮัลโหล
ตอนนี้ผมดูกล้องอยู่
ฮัลโหล
อ่ะสวัสดีครับคุณดรเนอ้าวแล้วทำไมหุ่นยนต์กลายเป็นดรเนเนี่ย
เออผมสามารถเปลี่ยนเป็นหุ่นยนต์ได้แหละก็บังคับจากระยะทางไกลอะนะ
แต่คุณช่วยผมด้วยผมกลายเป็นไดโนเสาร์เนี่ย
บ้านจะไม่พังใช่ไหมนี่
ก็นั่นแหละก็ก็ก็สองวันแหละมั้งนะ
พี่กุลรีบขังเลยพี่ผมเริ่มรู้สึก ปวดท้องเดี๋ยวผมกินพี่ขึ้นมาเอาอะไรมาปิดก็ได้พี่
เอาอะไรมาปิดก็ได้เอาหาของกัน
อ่ะอ่ะแล้วผมว่าทำไมเนี่ยโอ้ยโอ้ยเออโอเค พี่กุล
หาอะไรอยู่ข้างล่าง
อ๋อแล้วทำไมอยู่ดีๆกลายมาเป็นด็อกหุ่นยนต์อีกเนี่ยแป๊บนึงพี่เหมือนผมจะรู้สึกว่าน่าจะมืด
นี่นี่
เออ
อะไรเสียงอะไรอ่ะเฮ้ยมันกลายเป็นกระป๋อมยักษ์
เฮ้ยผมกลายเป็นไดโนเสาร์แล้ว
หัวใจหลับไปหลับไปรอพวกนี้เราก็กลับเป็นปกติแล้ว
พี่กุลผมหิวข้าวพี่
จะให้ยังไงอ่ะออกไปก็ไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ยพี่แต่ตอนนี้ผมแบบไม่อยากรู้สึกกินคนนะแต่ผมแบบอยากไปร้านอาหารนะพี่เราผมอยากรู้ว่าปฏิกิริยาควรจะเป็นยังไงไปกันเถอะ
อะไร สภาพนี้นะนะโอ้โหไดโนเสาร์พังตู้
ไม่เป็นไรพี่ผมรู้สึกมีพลังไปกันเถอะพี่เราไปร้านอาหารกันดีกว่า
ไปไปเนี่ยเดี๋ยวพี่จะบอกเขาว่านี่คือสัตว์เลี้ยงของพี่
เฮ้ยพี่เราจะดังกันระดับร้อยล้านเลย
สัตว์ สัตว์เลี้ยงเดี๋ยวว่าพี่ว่าน่าจะมีคนมาตามจับแน่เลย
เออผมจะถูกรัฐบาลยึดไปแน่เลย
ได้เดี๋ยวพี่ก็จะมีตังค์พี่ก็จะขายเอง
ไม่พี่อยากขายผมแต่ผมก็กลับมาเป็นมนุษย์แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเขาไม่รู้ไงเดี๋ยวพี่ก็เดี๋ยวพอเองกลับเป็นคนเองรีบหนีมาเดี๋ยวพี่ก็จะขึ้นสนามขึ้นเครื่องบินแล้ววิ่งขับบินหนี
โอ้โห นั่นแผนเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ย
นี่โชว์มากินร้านนี้ร้านนี้
อุ้ยยิบพี่ตัวอะไรอะพี่พี่พี่ตัวอะไรอะ
เฮ้ยมันตัวอะไรวะเนี่ย
เออ
ตัวอะไรพี่
เออคุณใจเย็น
ใจเย็นๆ
ตัวอะไรพี่
คุณคุณ
ครับเออพวก
ตัวอะไร
เย็นครับอันนี้สัตว์เลี้ยงผมเองอันนี้สัตว์เลี้ยงผมเอง
คุณใจเย็นครับ ผมมาซื้อข้าวครับ
ไม่มันอยู่ในยุคครีเทเชียสมันมามันมันมาได้ไงมันอยู่ในยุคครีเทเชียสไม่ใช่เหรอ
ใช่ไหม
ครับผมผมไปผมพามันผมพามันมาเลี้ยงครับ
เออ
ไม่ไม่ไม่ออกไปออกไปผมเกลียด
โอ้ยโอ้ย
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ผมผมผมเลสิต
โอ้ยคุณมาทำไมเนี่ยผมแค่หิวข้าวผมพูดได้เนี่ยผมเป็นมนุษย์ผมโดนด็อกเตอร์เนทดลองคุณรู้จักด็อกเตอร์เนไหม
ไม่รู้จักเลย
ผมไม่รู้จัก
เออ
ใครว่าด็อกเตอร์เนด็อกเตอร์เป็นเพี้ยนแน่เลยอ่ะ
เออ
คุณว่าอะไรนะคุณเสื้อ
ใจเย็นคุณ
อุ้ยอุ้ยมันจะแดก
เขียว
คุณคุณ
มันแดก
คุณเสื้อเขียวไปทำอาหารมาให้ผมเดี๋ยวนี้ไม่งั้นผมจะกินคุณ
ไม่ไม่
แล้วผมกินคุณเลยละกัน
ผมผมไม่มี
งาม
อ้า
<laughs> อร่อยจังเลย
อ่าเรียก ไม่ต้องมาใกล้เลยนะโชว์ออกไปนู่นเลย
เฮ้ยผมเพิ่งรู้ว่ามนุษย์มันอร่อยขนาดนี้เอาละ
อยู่ตรงนั้นแหละ
คุณครับผมขอกินหน่อย
อย่ามายุ่งกับผม อย่ามายุ่งกับผมเอาซูชิไปเอาซูชิไปเอาน้ำไปเอาอะไรไป
<laughs> ยำ ยำ
ดรเนอยู่ไหน
ยำ แล้ว <laughs> มาให้ผมกินเดี๋ยวนี้มาให้ผมกินเดี๋ยวนี้
อยู่ข้างนอกนี่